โอ้ยต้องถึงมือป๋าครับ มันป๋าบ่เฮ็ดนี่บ่แล้วครับ ต้องจัด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนครับ สวัสดี เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ ก็ได้เวลาแล้วครับ เกิดงามยามดีแล้ว มั่งรถเกี่ยวครับเช็ค รถเกี่ยวครับเนี่ย ไล่เช็คเกี่ยวครับ เกี่ยวเขา ไล่เช็ค คันนี้ก็จะเปลี่ยน เทอร์โบครับเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ เดี๋ยวเทอร์โบมาใส่ไหมครับ ไล่เช็ค ครับหอดเวลาแล้ว เช็คยังไงฝนตกยังไงครับ ได้เวลาก็ตกเลยเหรอครับฝน ฝนแล้วเช็ค กำลังมือแรกครับกำลังเริ่มมั่งครับเดี๋ยวต่อไปก็ไล่เช็คช่วงล่างช่วงยัง เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ ลองห้องใหม่ครับ ไป เกี่ยวไหม เปิดห้องครับ เนี่ยครับ จะเปิดห้อง เช็คห้องครับมันเป็นตัวเดินสิบ พอดีข้างนี้มีอาการครับข้างขวานี่ มีอาการเลยก็เช็คทั้งสองข้างปีกายก็เช็คครับ ตอนปีกายนี่ก็เช็ค ปีนี้ก็เช็คอีกคือเก่าครับรถเกี่ยวบ่จบบ่สิ้นหรอกครับ ผมเช็คตลอดครับ เลยเนาะ ทีมงานป๋าเหลาเหมือนเดิมครับ ครับ เช็ค อันนี้รถซีเบียเดี๋ยวเทอร์โบอยู่นี่แหละครับไปใส่ เดี๋ยวเทอร์โบลูกนี้ไปครับเป็นเทอร์โบใหม่ครับ เอามาใส่รถเซียเบียร่องหนึ่ง เสียงมวลเสียงดีครับเดี๋ยวรอชมรอฟังครับ นี่รถเซียเบีย เอามาเช็คแล้วครับ มาเลยเช็ค ของเสียเบียร์นี่เป็น ตัวเดินสองร้อยครับ ถอดเช็คตอนปีกายนี่เบิด สองสามหมื่นครับเปิดห้อง ปีนี้เสียเบียร์ว่าจะบ่เช็ค จะลองใส่ มีเงินก็ว่าจะเอาคันนี้แหละครับ แต่บ่มี เอาคันหน่อยมากัน พอได้ใส่ได้กินกันน้ำเขา เพิ่งปลานอนเนี่ยสบายครับมื่อนี้ มื่อนี้มือสบายของปลาครับ
แกมันไปใส่หมด
เอ้
แก
โอเค
ให้มันก็ได้ค่าแรงอยู่แต่เงินของแกที่เบิกมันไปใส่หมดมันบ่มี
<laughs>
ช่วงนี้เขาบอกว่าพวกแกมึงซื้อซื้อเครื่องบินได้ลำหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าจะเป็นล้านนะต้องขึ้นไป
โอ้ยเงินก็ไปน้ำนี่ละ เอาสั่งเศร้าเถอะ ผมมาเฮ็ดอยู่นี่ครับเฮ็ดซุปปีครับ อยู่กับปลาเรานี่แหละ อันนี้ผมเฮ็ดไม้ครับนี่เฮ็ดไม้ ตัวนี้ไม้อันนี้ก็ไม้ครับไม้เบิด เปลี่ยน บูทคอกับไม้ครับแต่ผมอยากเปลี่ยนเนี่ยครับ ผู้ใดมีลูกดีๆนะครับลูกนี้มันบ่ค่อยจับครับมันมึนมันฟรี ผู้ใดมีก็ ติดต่อมาให้ได้เด้อครับ เงินบ่มีครับมีซ้ำนี่ เงินเงินหน่อย นี่พอได้ใส่ได้เกี่ยวน้ำเขาครับ รถเก่าๆเช็คไปเรื่อยๆครับ เครื่องน้อยๆเครื่องเครื่องร้อยเก้าห้าครับ
บอกว่ามีทั้งไฮโลมีทั้งยาบ้ามีทั้งมีทุกอย่างนี่แหละเนาะ
ไป มาเช็คกับปลาซุปปีครับ สวย รถ เต็มบ้าน รถปลาเนี่ยเต็มบ้านครับ ดูนะเลี้ยงสุด เฮ็ดใหญ่ปานใดก็บ่มีหม่องจอดครับเต็มคือเก่าครับ <laughs> เต็มเบิด นี่เครื่องใหญ่ครับ เอ็ม ดี เก้าสอง ครับ ตรงใหญ่ๆครับ ผมลองเปลี่ยนเทอร์โบมั้งครับแต่ว่าคือจัด เครื่อง เอ็ม ดี กันแล้วครับ ให้คุณ แต่คันนี้คันใหญ่ครับ สุดยอด เร็วครับเจ้าโอ้บึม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 เลยครับ สุดยอดแล้วกันนี่ เนี่ยผมจะเอาลูกนี่นะครับ เอาไปใส่ของผม ลูกน่าก็จะให้เพื่อนไปใส่หกล้อ เอาละครับ โอ้ยต้องถึงมือป๋าครับ ป๋าบ่เฮ็ดนี่บ่แล้วครับ ต้องจัด
ก็ไปเมือง
ป๋าได้ลงมือให้แล้วครับ เฮ็ดแต่แท้มือนี่แหละแล้วมือนี่แหละครับ
ตาของเลย เอาละกระแทกซึมกับไปมั้ง
เอากระแทกงั้น
ซึมกับไปมั้ง
เดี๋ยวไปซ้อมให้
เออ
อันนี้นะ
เออเลย บ้าบ้ามันจะทะลุหรอ อีก เอาละตอกตัวนี้ขึ้น มา
คืน